กลับมาช่วงนี้ต้องบอกว่าวงการสีกากีนี่ร้อนฉ่าจริงๆนะฮะนอกจากเรื่องของบิ๊กตำรวจที่ตอนนี้ทนายตั้มก็มีการแถลงอยู่นะตอนนี้นะครับก็มีเรื่องที่นครปฐม
ค่ะ อืม
มีกรณีของแปดตำรวจโรงโรงพักสามควายเผือกที่นครปฐมเนี่ยนะฮะไปก่อเหตุรีดไถเงินเจ้าของโรงงานชำแหละไก่
ค่ะ
โดยบอกว่ามีการให้ที่พักพิงกับแรงงานต่างด้าวอันนี้ถือว่ามีความผิดแล้วชัดเจนนะครับแต่ปรากฏว่าทางสายไหมต้องรอดเนี่ยเขาเกรงว่าผู้เสียหายจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
กลัวว่าถ้าตำรวจในพื้นที่ทำคดีกันเองเนี่ยเดี๋ยวจะมีการช่วยเหลือกันหรือไม่ก็เลยร้องขอให้เรื่องนี้มาอยู่ส่วนกลางให้กองปราบเข้ามาดูแลคดีนี้นะครับขณะที่ล่าสุดมีคำสั่งให้ตำรวจทั้งแปดนายนะฮะในความผิดเรื่องการรีดไถเงินเนี่ยนะครับออกจากราชการไว้ก่อนแล้วท่านผู้ชมครับทางด้านของพันตำรวจเอกพัลลภสุริยกุลณอยุธยารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมท่านพูดถึงเรื่องนี้ยังไงเอาลองฟังก่อนนะครับ
ก็เห็นคลิปชัดเจนนะครับว่ามีตำรวจจะมีคลิปที่ชัดเจนว่ารับเงินแล้วก็เงินส่วนนั้นก็ได้มาแจกจ่ายกับเจ้าหน้าที่เรานะครับโดยคลิปออกมาจาก
อืมคือคลิปชัดเจนเลยใช่ไหมคะรอง
ห้อง สืบสวน ชอบครับคุณคุณผู้เสียหายเอามาให้เรานะครับเราก็พบว่าชัดเราก็สอบปากคำไว้
ค่ะ ทางทางรองบอยได้คุยกับทั้งแปดนายบ้างไหมคะ
ตอนนี้เราเราก็ให้ตั้งแต่นายทำรายงานการชี้แจงมา
ค่ะ
รายงานชี้แจง ตอนนี้ผมรอการรายงานของเขาอยู่นะครับ
อืมโอเคค่ะ
ยังยังยังไม่ชัดนะครับ
ค่ะทางผู้เสียหายเขาบอกว่าผู้กำกับของสามควายเผือกอะค่ะไปขอร้องให้เขาถอนแจ้งความแล้วก็เปลี่ยนว่าเป็นเงินทำบุญนะคะ
ใช่เหรอครับ
อัน อันนี้ทราบเรื่องไหมคะ
เอาอย่างอย่าง
อ
ผู้เสียหายืไม่ได้แจ้งประเด็นนี้ให้เรา
ม อืมโอเค
ในในวันนั้นที่ที่เขามาพบผมเขาเขาประเด็นเรื่องว่าตำรวจเราเข้าไปค้น
นี่ฮะหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะคุณจอยว่ามีการรับเงินกันเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นคำยืนยันจากทางพันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอยุธยานะครับรองผู้การนครปฐมท่านเป็นหัวหน้าคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ท่านก็ยอมรับนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นพยานหลักฐานการรีดเงินเนี่ยชัดเจนมากตั้งแต่การรับเงินและการแบ่งเงินนะครับถือเป็นความผิดร้ายแรงและน่าอับอายท่านใช้คำนี้เลยโดยหลังจากได้รับการร้องทุกข์นะครับได้สั่งให้ตำรวจทั้งหมดไปประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมตั้งแต่วันที่
อืม ค่ะ
สิบแปด เมษายนนะครับก่อนที่จะมีคำสั่งออกจากราชการไว้ก่อนแต่ก็ต้องให้โอกาสทั้งแปดนายเนี่ยทำรายงานชี้แจงเข้ามาด้วย ส่วนกรณีที่มีการอ้างว่าผู้กำกับของโรงพักไปเจรจาให้ผู้เสียหายเปลี่ยนคำพูดจากเงินสินบนที่ถูกรีดไถ
อืม
ให้เป็นเงินทำบุญ
ค่ะ คือท่านบอก
โอ้คนละเรื่องกันเลยนะ
ตอนแรกคุยกันแล้วเข้าใจผิด
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่สินบนนะไม่ใช่ให้ช่วยทำบุญมากกว่า
ครับ เออหลังจากนี้เนี่ยท่านรองผู้การบอกว่าคงต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อย่างที่ท่านรองผู้การบอกนะครับ คดีนี้หลักฐานชัดเจนมากๆ กล้องวงจรปิดในห้องสืบสวนของโรงพักสามารถจับภาพขณะที่นางสาวรัตนาพรหรือซ้อแจง เจ้าของโรงงานไก่ในนครปฐมนะครับ พร้อมกับคุณเทวราชพี่ชาย รวมทั้งพี่สาวนำเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มามอบให้กับร้อยตำรวจเอกณทีตำรวจฝ่ายสืบสวนโรงพักสามควายเผือกนะครับ ที่ยืนอยู่หลังโต๊ะทำงาน ทั้งก่อนและหลังยื่นเงิน ทั้งสามก็มีการยกมือไหว้ก่อนจะพากันกลับนะครับ คือใครเห็นภาพนี้มันจะอดนึกไม่ได้คุณจอและผู้ชมว่า
นี่นี่จังหวะนี้อ่า
เป็นการไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้านสะดวกซื้อหรือเปล่านึกออกไหม
คล้ายๆเลยนะ
อารมณ์เหมือนกับอ่ะชายเสื้อดำคนนี้ถ้าไม่รู้ว่าเป็นตำรวจอ่ะหรือว่าเป็นพนักงานอยู่ในร้านสะดวกซื้อไหมอ่ะ
เออ ค่ะ
เอาเงินมาจ่ายให้แล้วก็ไปเนี่ยนะฮะแต่นี่คือห้องสืบโรงพัก เป็นสถานที่ราชการนะครับ ซึ่งเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตรงนี้เป็นเงินอะไร เป็นค่าปล่อยตัวแรงงานต่างด้าว ห้า คน ที่ตำรวจไปจับมาเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ ซึ่งก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดในวันดังกล่าว ที่ตำรวจขับรถกระบะสองคัน ไปที่โรงงานไก่แห่งนี้ แล้วมีการจับ ห้า คนงานต่างด้าวขึ้นท้ายรถขับมาที่โรงพักนะครับ หลังจากกลุ่มของเจ้าของโรงงานไก่และแรงงานต่างด้าว เดินออกจากห้องสืบไปแล้วเนี่ย จะเห็นว่าตำรวจที่เป็นคนรับเงิน ได้เดินเอาเงินไปแจกจ่ายให้กับชุดสืบในทีมทีละคน หลังจากนั้นก็มีการสั่งข้าวมากินกันในห้อง นั่งล้อมวงกันครบทั้ง แปด คน เพราะฉะนั้นภาพวงจรปิดนี่นี่นี่จังหวะนี้เห็นไหมเนี่ยแล้วนั่งกินข้าวกันแล้ว
ค่ะ นี่อันนี้หลังจากนั้นละ
ภาพวงจรปิดชุดนี้กลายเป็นหลักฐานสำคัญนะครับ ที่คุณรัตนาพรหรือซ้อแจงเนี่ยเจ้าของโรงงานไก่นำมาใช้ในการเอาผิดตำรวจทั้ง แปด นาย ว่ามีการร่วมกันรีดไถเงินเธอนะครับ
ทางซ้อแจงเล่าแบบนี้นะคะว่าตัวเองมีอาชีพขายส่งไก่สดเพิ่งจะย้ายเข้ามาในพื้นที่สภ.สามควายเผือกตั้งแต่ต้น
ตัวเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าเขาเป็นตำรวจ เขาพูดงี้
ซึ่งทีเนี้ยภาคเจ็ด
ปีที่ผ่านมา
แจงก็ไม่รู้ว่ามันของจริงเปล่าคือเขาให้สองพันสามพันไม่ใช่ไม่ใช่รีด
ปรากฏว่าก็มีตำรวจค่ะอ้างว่ามาจากตำรวจภูธรภาคเจ็ด
แต่หนูไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร
ตำรวจ
ใช่
แล้วก็มากับพระอย่างเงี้ย
ภูธรจังหวัดนครปฐมแล้วก็ตำรวจสภ.
กับพระให้พระแล้วก็สามพัน
แต่ทำบุญบอกเรื่อยเลย
สามควายเผือกก็คือในพื้นที่
ทำบุญเรื่อยเลย
มันก็เป็นคือแบบ
ทยอยกันเข้ามาหาซ้อแจงบอกว่าให้ร่วมทำบุญหน่อยให้
ไม่ได้จูงใจ แต่
อืม
สนับสนุนกิจกรรมต่างๆครั้งหนึ่ง สามพัน ถึง ห้าพัน บาท
ครับ
คือซ้อแจงบอกเข้ามาแบบนี้เป็นประจำจนกระทั่งปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีตำรวจที่อ้างบอกว่าเป็นชุดสืบสภ.สามควายเผือกเข้ามาขอให้ร่วมทำบุญอีกซ้อแจงบอกว่า
อืม
นี่เพิ่งกลางเดือนนะที่เพิ่งทำไป สามพัน บาทแล้วนี่ปลายเดือนมาอีกแล้ว
ครับ เออ
ก็เลยให้ไปแค่ร้อยหนึ่งเข้าใจว่าเพราะร้อยเดียวนี่แหละ
โอ้โฮ
เลยทำให้ตำรวจชุดนี้น่าจะไม่พอใจ
ก็ซ้อแจงบอกเพิ่งจะ เพิ่งจะทำบุญกันไปอะ เมื่อต้นปีเองอะ
ใช่
มาอีกแล้วเหรอ
แล้วบอกว่ามาแบบนี้เป็นประจำแทบจะทุกเดือนเลยนะคะพอให้ไปร้อยหนึ่งครั้งนี้อ่ะตำรวจไม่พอใจก็เลยกลับไปเรียกพวกมาแปดคนปรากฏเข้ามาครั้งนี้เข้ามาตรวจค้นโรงงานเลยแล้วมาแบบไม่มีหมายค้นด้วย
อืม โอ้
ทีนี้ตัวเองก็บอกว่าขอดูหมายค้นคืออยู่ดีมาค้นแบบนี้ได้ยังไงตำรวจบอกว่าที่นี่นครปฐมตำรวจสามารถเข้าค้นที่ไหนก็ได้
อืม อุ๊ย
ไม่จำเป็นต้องมีหมาย
อุ๊ย
อุ้ยนี่เพิ่งเคยเจอคำอ้างแบบนี้เหมือนกันนะคะ
เออ
และค้นไม่พอตำรวจจับแรงงานต่างด้าวของเธอไปห้าคน
อืม
ทั้งๆที่แรงงานกลุ่มนี้มีเอกสารการทำงานถูกต้องทุกอย่าง
เออ
หลังจากนั้นน่ะตำรวจเรียกเงินค่าปล่อยตัวคนละ สี่หมื่น บาท จับไปห้าคน สองแสนนะคะ
สองแสนอืม
เอ๊ะแต่นี่เอกสารถูกนะแต่ตำรวจบอกว่าถ้าไม่จ่ายจะไม่ปล่อยแล้วเดี๋ยวอ่ะจะต้องไปประกันตัวสู้กันในชั้นศาลยังไงแล้วก็ต้องหาเงินมาประกันตัวแล้วก็จ้างทนายความส่วนลูกจ้างเนี่ยก็ต้องติดคุกไปก่อนแล้วแถมยังบอกด้วยเดี๋ยวซ้อแจงอ่ะจะมีคดีติดตัวมันจะไม่คุ้มเอานะเดี๋ยวหลังจากนี้เป็นถึงเจ้าของโรงงานตัวเธอก็เลยเรียกพี่ชายมาช่วยเจรจาสุดท้ายก็จบลงที่คลิปนี้ก็คืออ่ะมีการเตรียมเงินมา
อืม อืม อามาจ่ายเงินนะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อา
นึกว่าจะจบตรงนี้พี่ยามคุณผู้ชม
มาจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิซตรงนี้เนี่ย อืม <chuckles>
ใช่แต่ไม่จบนะคะ
เออ
หลังจากวันนี้ไปอีกสามวันปรากฏว่าตำรวจชุดเดิมก็ยังโทรมาข่มขู่เรียกเงินอีก
อืม
เธอก็เลยไปปรึกษากับตำรวจระดับสารวัตรนายหนึ่งนะคะให้ช่วยหาหลักฐานให้จนกระทั่งได้ภาพกล้องวงจรปิดนี้มาที่บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดในห้องสืบ
โอ้ ครับ
ก็เป็นภาพจังหวะที่เราได้เห็นกันจะๆนะจ่ายเงินมีการยกมือไหว้กัน
ก็แปลว่าไปเจอตำรวจน้ำดีถูกคน
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ช่วยไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีหลักฐานชัดเจนขนาดนี้เลย
อืม ๆ ครับ
คือเธอบอกว่านี่จ่ายไปหมื่นห้าวันนั้นอ่ะมันยังไม่พออีกเหรอคือตำรวจพวกนี้ยังไม่จบคิดว่าได้เงินไปแล้วคงจะหวานหมูคือถ้ายอมแบบนี้ซ้อแจงบอกก็คงต้องยอมให้เขารีดไถไปตลอด
เออ อืม
ดังนั้นก็เลยตัดสินใจออกมาแฉนะคะแล้วก็มาร้องเรียนกับทางสายไหมต้องรอดค่ะ
ตำรวจหนึ่งในแปดนั่นแหละโทรมาหาหนู ว่าเออแจ้งใบเรียบร้อยยังหนูบอกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะหนูได้ใบวันที่หนึ่งอ่ะก็โดนจับยี่สิบเก้าใบมันมาเป็นที่หนึ่ง
อา เออ
ซึ่งหนูทำเรื่องก่อนหน้านี้แล้วอยู่แล้ว
อา
ทีนี้เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวมีระดมนะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ
อา
บอกระดมอะไรอ่ะหนูก็ทำใบแล้วจับอะไรหนูตมบอกว่าหนูอ่ะไม่มีความผิดแล้วนะแต่เขาอ่ะดันไม่จบยันแบบหวานหมูมั้ง
อืม
คือได้กินไปแล้วยังมาโทรอีกเนี่ย
อืม อืม
หนูก็คิดว่าตัวเองน่าจะโดนถ่ายตลอดแหละ
อืม
ยังรู้ด้วยว่าเรา มีกิจการ
อือ ๆ
รู้เราอยู่ตรงนี้เกิดเราไม่ไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คงต้องโดนรีดถ่ายใต้โต๊ะอย่าไปอยู่ใต้อำนาจมันเลย
อืม เออ
ผู้มีอิทธิพลพวกเนี้ยตำรวจเนี่ยมันต้องช่วยประชาชนดิไม่ใช่มารังแกประชาชนรีดไถ่ประชาชน
เออ
ทีนี้คนมันก็ทำมาหากินอะตำรวจก็มีเงินเดือนคุณก็ได้ราชการไปแล้วประชาชนเออประชาชนหาเช้ากินค่ำยังจะมารีดไถเขาอีกเหรอ
เออโหฟังแล้วเป็นไงสะเทือนไหมคะ
โอ้โห ความในใจของซ้อนะอืม
นี่เจอคนจริงนะ เพิ่งย้ายมาต้นปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วแค่ไม่กี่เดือนเองที่โดนไปเท่าไหร่แล้ว
เออ
เราไม่รู้รายอื่นๆในพื้นที่โดนเหมือนกันหรือเปล่า
เออ ก่อนหน้านี้มารูปแบบมาเรียรัยทำบุญ
ค่ะ
อ่ะ มีการระบุด้วยนะว่าทำบุญ สามพัน ห้าพัน สุดท้ายให้ไปร้อยหนึ่งไม่พอใจเอามาจับแล้วก็ดำเนินคดีซะเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการเรียกรับเงินแบบนี้นะครับ แล้วเธอบอกว่าตำรวจน่ะต้องช่วยเหลือประชาชนสิ ไม่ใช่มารังแกประชาชนแบบนี้นะครับขณะที่เมื่อวานนี้คุณเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะครับ
อืม
พาเจ้าของโรงงานไก่ไปร้องเรียนกับท่านนายกรัฐมนตรี โดยมีคุณธนกฤษจิตอารีรัตน์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนรับเรื่องนะครับ ผู้เสียหายยืนยันว่าต้องการให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด และอยากให้มีการส่งสำนวนจากพื้นที่นครปฐมมาให้กองปราบดูแลแทน เพราะกลัวว่าเดี๋ยวตำรวจในพื้นที่จะช่วยเหลือกันนะครับทางคุณธนกฤษก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้รวมถึงติดตามเร่งรัดคดี เพราะผู้เสียหายกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม เบื้องต้นมีการประสานตำรวจภูธรภาคเจ็ดไปแล้วนะครับ รับปากว่าจะดำเนินการ หากพบว่าตำรวจทั้งแปดนายมีการกระทำความผิดจริง ก็จะไม่เอาไว้ พร้อมกับแนะนำให้ผู้เสียหายเจ้าของโรงงานไก่เนี่ยไปยื่นเรื่องร้องกับทางปปท.ด้วยนี่ฮะเอาผิดหลายดาบเลยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวติดต่อไปยังพันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอยุธยารองผู้การนครปฐมหัวหน้าชุดสืบคดีนี้นะครับเพื่อสอบถามถึงประเด็นที่ทางผู้เสียหายอยากให้มีการโอนคดีไปกองปราบเนี่ยนะครับซึ่งทางด้านของพันเอกพันตำรวจเอกพันลบเนี่ยท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการโอนคดีไปส่วนกลางที่กองปราบนะครับโดยตำรวจนครปฐมจะมีการสอบสวนเรื่องนี้เองมีกรอบเวลาสามสิบวันหลังจากนั้นจะส่งสำนวนให้ปปช.ดำเนินการต่อเนื่องจากเป็นคดีทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ นี่ขั้นตอนต้องเป็นแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
ส่งปปช.ทำให้นึกถึงคดีอะไรบิ๊กโจ๊กไหมเออนึกถึงคดีบิ๊กโจ๊กเหมือนกันใช่ไหมนะฮะส่วนกรณีที่ผู้เสียหายกล่าวอ้างว่านอกจากตำรวจโรงพักสามควายเผือกแปดนายนี้ยังมีตำรวจหน่วยอื่นเข้ามารีดไถด้วยเรื่องนี้ต้องสืบกันต่อนะครับว่ากันไปตามพยานหลักฐานถ้าพบว่าหลักฐานสาวไปถึงตำรวจนายไหนอีกหน่วยไหนอีกก็จะไม่มีการละเว้นอย่างแน่นอนนะครับ
อ่าปปชเหมือนกัน